สวัสดีครับพบกับเรานะครับผมช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ใครเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมสวัสดีนะครับผม ก็ขณะนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับผม พ่อควานก็ได้โยนหญ้านะครับแล้วก็ อาบน้ำให้พ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับเพราะว่าพ่อใหญ่ขุมทรัพย์ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนี้จะไม่มีร่มเลยนะครับผม อยู่กลางแดดสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ต้องรดน้ำให้นะครับผมสามรอบนะครับผม อันนี้ก็รอบที่สามแล้วนะครับผม ครับแต่พอดีว่ามี เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับผม ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ พ่อใหญ่ขุมทรัพย์ของเรานะครับมีเลือดไหลออกมานะครับผมจากงานะครับผม น่าจะเกิดจากการกินหญ้าหรือเปล่านะครับผม เกิดจากการกินหญ้าแล้วก็หญ้าอาจจะไปทิ่มเนื้อในงาหรือเปล่าครับ เนื้อสีชมพูนี่นะครับเดี๋ยวจะพาดูนะครับเลือดเป็นก้อนๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม โอ้ นี่นะครับเลือดไหลเป็นก้อนๆเลยนะครับผม พ่อควานก็ไม่รู้เจอแผลแล้วนะครับผม แผลอยู่นี่นะครับผมเอา นี่นะครับแผลเดี๋ยวจะซูมให้แม่ๆดูนะครับผม นี่นะครับน่าจะเกิดจากการกินหญ้าแล้วก็แทงนะครับผม เมื่อเช้านี้พ่อควานมากวาดขี้ยังไม่เห็นเลยนะครับผม ตกบ่ายมานะครับ นี่นะครับเลือดไหลเต็มเลยนะครับแต่ตอนนี้หยุดแล้วนะครับผม เดี๋ยว ตอนเย็นๆเดี๋ยวเราจะทำการ ล้างแผลให้พ่อใหญ่ทายาให้พ่อใหญ่นะครับผม นี่นะครับเลือดติดเต็มงาเลยนะครับผม นี่นะครับ เลือดไหลอาบเลยนะครับผม นี่ครับกลางแดดเลยนะครับอาบน้ำให้เพิ่งเสร็จนะครับเนี่ย แดดก็วันนี้จัดเลยนะครับแดด ไม่ค่อยชัดนะครับ แดดก็ร้อนมากๆเลยนะครับพ่อใหญ่ก็ ไม่ตกมันแล้วแต่ปิกาจูยังแข็งครับพ่อควานก็ ยัง <coughs> ไม่กล้าแก้นะครับผม ต้องรอเช็คอาการนี่นะครับผม สำคัญที่ปิกาจูยังแข็งนี่แหละครับผมหายตกมันแต่ปิกาจูยังแข็งนี่แหละครับผม ตัวก็ยังอ้วนนะครับผมยังไม่ผอมเลยนะครับตกมันเนี่ย ยังหนาตึบเลยนะครับผม ครับ นี่นะครับ น่าจะกินหญ้านะครับผมแล้วหญ้าก็แหลมด้วยนะครับ ต้นแหลมนะครับตัดมาก็บางทีก็แบบ สะบัดไปสะบัดมาแล้วก็อาจจะไปโดน เนื้อนะครับผม อันนั้นเนื้อตัวนั้นจะนิ่มนะครับสีชมพูอะครับผมเพราะว่า ก็เคยโดนบ่อยนะครับถ้ากินพวกอะไรที่แข็งๆนะครับ พวกทางมะพร้าวอะไรอย่างนี้ก็เคยโดนนะครับ นี่ครับ เอา เดี๋ยวโฟกัสนะครับ กล้องโฟกัสนี่นะครับน่าจะโดนตรงนี้นะครับ เข้าได้แล้วนะครับผม เดี๋ยว จะล้างแผลให้นะครับผม นี่นะครับเลือดเอ้า เลือดอาบเลยพ่อใหญ่เอ้ยเจ็บไหมเนาะพ่อใหญ่ ไหนดูขมับหน่อยหายตกมันหรือยัง อืม เหมือน ครับ โอ้แดดร้อนนะครับผม ดูนะครับเลือดตีงานะครับ มองเห็นไกลๆยังเห็นชัดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพ่อควานจะไป ล้างแผลล้างอะไรให้พ่อใหญ่ก่อนนะครับผมใส่ยงใส่ยาก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับ